สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพบเจอกันบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับผมมีส้มตำไก่ย่างนะครับมาชมกินด้วยกันวันนี้จัดของแซ่บนะครับผม
เพิ่มความเร่าร้อนในตัวคุณ
ร้อนๆอย่างเงี้ยในช้อนเอาช้อนมา
<laughs> นี่อยู่นี่อยู่นี่
จะซดน้ำแล้วจะซดน้ำปลาร้าแล้วส้มตำปูปลาร้าคุณผู้ชม ลุยเลย
วันนี้ห้ามเขาไม่อยู่คุณผู้ชม ร้านนี้แซ่บ
สุดยอด
เอาโลดเอาโลด
ไก่ย่างคุณผู้ชม ตัวใหญ่ๆ เนื้อยุ่ยๆเอ้ยไม่ใช่เนื้อยุ่ย <laughs> เนื้อนุ่มๆเนื้อยุ่ยๆเหมือนกับอันนี้เลย
เนื้อนุ่มๆงี้ เละเลย
ไปเอาน่องไป ไม่รักไม่ให้หรอกน่องเนี่ย
อยากกิน อยากกุ้ยส้มตำ
เนาะไม่รักเหมือนลูกเหมือนญาติพี่น้องก็ไม่ให้หรอกน่องนี่นะ
ให้อกไม่ใช่เหรอ
ให้ใจ เปื่อย ให้ตีนเอาไหมตีน
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้ให้น้องไปแล้วให้ตีนเอาไหม
มันฝังใจผมจำได้ไหมเนี่ยมันทำซี่นี่หายไปรู้ป่ะ
คุณผู้ชม ไก่ย่าง เนื้อนุ่มมาก รสชาติเด็ด
ไก่ห้าดาว มาแล้ว ผมจำรสชาติหนังได้เลย ซอสแบบเด็ดอ่ะ
จำได้ไหม แต่ละราวไป เขาใส่อะไรบ้าง
บ่ฮู้อย่างเขาจะอ่านสูตรเขา เขากินก็พอ
มือเลยแล้ว จ้อนตักไปเลยอ่ะ ผักบุ้งคุณผู้ชมอย่างอวบ ใบไม่รู้ไม่หนอนหรือเปล่า
มีหนอนดีกว่ามีไข่ปิ้งนะ
นั่นแหละ
ผมอยากไปเล่นน้ำ หาเวลาว่างไปไหม มันร้อนแบบ
ไปเล่นไหนตอนนี้น้ำขุ่นน้ำนั่นก็ขุ่น
น้ำสวนกันแหละ
น้ำแห้งอยู่ตรงนี้
มันร้อนมากคุณผู้ชม
ต้องรอพายุมา
รอฝนมาก่อนนะ
อาบน้ำดีสุดร้อน หมกกันเลยอยู่ในห้องก็ร้อนอยู่
นอกห้อง อยู่ในห้องไม่ไหวอ่ะ มันไม่ระบาย ผมลองแบบว่าทำเหมือนเด็กอ่ะ เอาอ่าง ไปใส่น้ำแล้วก็ไปนอนในห้องน้ำยายด่า
งานการก็ไม่ได้ทำอยู่แต่บ้านร้อน
นี่เนี่ยน้ำปีเนี่ยว่า
ทำเป็นบางวันนั้นนะ2-3 วันนั้นนะ
อย่างน้อยยังทำไง
เอาหนังไป
ไม่เอาเหรอ
เป็นอะไรอย่าง
ลูกโดด
คุณผู้ชม ผักบุ้ง
ดับเผ็ดด้วยไก่
ข้าวโพดนี่มาวันเนี้ย
มันไม่ชอบไก่ก็บอกอยู่ เดี๋ยวดูเถอะพี่เอามากุ้งมามันมาเนี่ย
แต่มากินทุเรียนนะข้าวโพดอะ
<laughs> ชอบเลยของชอบมันเลย
มันชอบกินผลไม้ แต่ของอ้วนตุ๊บ อกข้างซ้าย แน่นๆเลย เอาอก เอานี้อ่ะ เขาหมักพริกไทยดำด้วยเนาะ
ใช่มันหอม
หอมมากเลย
ดูสีดิ เหลืองอร่าม
ขออนุญาตใช้มือนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่มือไม่อร่อยครับผม
ส้มตำมาแน่นอน
มันต้องเพิ่มไอโอดีนต่ำมือไปด้วยครับ พริกแห้งก็เผ็ดเหลือเกิน
ใช่ พริกเขาเผ็ดร้อนมาก
เล่นปูละ อยากกินปูไข่ดองนะ แต่ไม่มีบ้านเราอ่ะ
กินปูดองไปก่อน <laughs> กินปูนาดองไปก่อน
คุณผู้ชมครับอีก วันสองวันนี้ถึงวัน20 24หรือเปล่าประมาณนี้เนาะระวังพายุด้วยนะครับพายุจะเข้าภาคเหนือนะครับผมภาคอีสานก่อนแล้วก็มาเหนือนะครับคุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผมระวังน้ำท่วม
ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่เลยนะ
พายุ เนี่ยช่วงนี้แหละ เริ่มเข้าวันนี้แล้วล่ะ มันจะทำให้เกิดน้ำท่วมอ่ะ ที่อำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์ก็ยังน้ำเพิ่งลดไปคุณผู้ชมเดี๋ยวก้อนใหม่เข้ามาอีกแล้ว
โอ้โหสงสารเขาเนาะ
เชียงรายก็น้ำท่วมก็เพิ่งลดไปเดี๋ยวก้อนใหม่ก็มาอีกแล้ว
มันเป็นตาทำอะไรน้ำท่วม เปียกหมด
เพราะเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ประสบ อุทกภัยหรือเดือดร้อนเนาะ
ใช่
เป็นกำลังใจรักคนไทยรักประเทศไทยครับผม โอ้โห แต่ก็ได้กินเยอะเลยวันนี้ เนื้อเลย เดี๋ยวค่อยกัดกระดูกเอง
อยากจะจับมันอาบน้ำนะแต่ผมว่ามันไม่น่าให้อาบอ่ะ มันขี้กลัว
จับตัวเองก่อน
น่าจะขนสวยฮะ
จับตัวเองอาบก่อน
เฮ้ยอาบแล้วนี่ผิวเนียน
อืม
หอมหอมช่วย
ตัวเอง <laughs> ตัวเองยังไม่ค่อยจะอาบน้ำผู้ชมจะจับมาอาบน้ำ
อาบช่วงนี้ร้อนไม่ไหว
อือหือ
ถ้าไม่อาบมันอยู่ไม่ได้มันเหนียวตัว
หน้าหนาวเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
โอ้ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไม่ว่ากัน
<laughs> ตาย
ก็หน้าหนาวแล้ว ถ้ามันหนาวจริงๆนะ
โต โตแล้วนะ
ก็ใช่ตัวแล้วแต่ถ้ามันหนาวจริงๆอ่ะแบบทนไม่ไหวผมจะเช็ดตัวเอาไม่ใช่ไม่อาบเลย
อืม อืม
ให้มันแบบเช็ดเอาหน่อยออกหน่อย
ไหนๆก็โดนน้ำ
แต่อย่างน้อยก็โดนนะ แต่ที่แบบไม่อาบไม่โดนน้ำอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง เอาหนังไหม
พอแล้วหนัง หมดแล้ววันนี้จะให้น้อง อยู่บนบ้าน มาน้อย ไป วันนี้ก็ไว้เพียงนี้ก่อนเนาะ <coughs> วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างนะครับผมทั้งตัววันนี้ก็ อยู่กับพวกเรา3 4 1 คน3 ตัวนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮะ สองนี่ เหรอ <laughs> สวัสดีครับ